สวัสดีครับ นี่ก็ที่หลังจากหาไม้ไผ่มาครับนี่ เผาข้าวหลาม กำลังปอกเลยครับ นี่ฮะ ถังเผาข้าวหลาม วัดสุวรรณคีรีนะครับ
ดาบ
เอาใส่ไป เดี๋ยวเอากระบอกเล็ก กำลังจะหาใกล้ๆ
เอามาก่อนแม่ เอาอันนี้ก่อน
บรรยากาศ
เนี่ย
เผาข้าวหลามครับ ไปพรุ่งนี้ขายพรุ่งนี้เช้าครับ วันที่ 23
สีขาว เนี่ย ในกระแป๋งน่ะ
นี่ฮะ บรรยากาศโรงงาน
เอ๊ะ
ทำข้าวหลาม
ทำไมต้องเสนอด้วยอ่ะ อุ้ยเนาะ
จะได้เสร็จเร็ว
ต้องไปสนอง
อ้าว พี่เผา
ดูแกทำ อุ้ย หาทำไปทั่วแค่
หลังจากที่หาไม้ไผ่อันเหน็ดเหนื่อย
มึงต้องไปต่อ
แล้วก็
ตัดวิดีโอต่อจากนั้น
แล้วก็ไม่ได้นอนอีกวันนี้คืนนี้ครับ นี่ บอกจะประมาณน่ะตี 5 นู่นแหละครับเนี่ย
อุดหนุนด้วย อุดหนุนด้วย ขึ้นเขา
ขาย
เขาบอกร้อยเป็นยังไง
ขายพรุ่งนี้
เขาบอกว่า 35 มันก็เล็กกว่า 30 ไปดิ
วัดสุวรรณคีรี
มันเล็กกว่า 35
ไอ้ยายตัดผมหน่อยปะ
อันไหนจับวะโอ้ย ไม่ตัด
เหี้ย
โอ้ย เขาทำงานอยู่ที่จะไปตัดผม
ไม่ต้องเป็นหลักปวดหัวว่ะ
ที่จะดูจะมาตัดเลย กูกำลังคอนข้าวมะพร้าวเก็บ
ไม่งั้นก็เอาไอ้
นี่หอย
เอาตัว 35 มาเนี่ยแม่
อ่ะ ไป
เออ 40 กระบอก
ว่าไอ้มึงเคาะเปล่าเนี่ย
เอาแม่เอา 35 35 มา เออ มันจะดู
ใครกินข้าวหลามสั่งได้นะครับ แต่ว่าต้องมาซื้อเองนะครับ
ปุ้ยถ่ายไม่มีการบอกล่วงหน้าเลยอะ
ทำแบบนี้ไม่ได้นะ กูไปฟ้องได้นะ
หน้าเหมือนลิงกันหมด
หน้าเหมือนลิง ต้องพูดกับ
เฮ้ย มึงใส่แอปด้วยนะไอ้สัส
ดูพี่เบาเนี่ยนะว่าหน้าเหมือนลิง
มีตะกร้าไหมล่ะแย่ อ่ะ เอาตะกร้านี้ไหม
เนี่ยไม้ไผ่มัน
เดี๋ยวเผื่อ
ไม่ได้เหรอแม่เนี่ย
น้องหนึ่งหมดเลยนี่หว่า ถ้าเจอน้องสองอ่ะ โอ้โห เละตุ้มเป๊ะ
อันไหนไม่ได้ก็เอา 30 ไปบ้าง ถ้าไหนได้ 35
อันนี้ 35
อันไหน นี่
เนี่ย ขาย อันนี้กำลังคัดครับ ตามออเดอร์
เอา 35 มา
แม่ 30 อันนี้แม่ใหญ่ยังไงเนี่ย
อันนั้นไม่ได้คัดออกมา นี่ไง30
35เอาแต่35มาแมว30
ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับคณะกรรมการและประธานจัดงาน วัดสุวรรณคีรีแห่งนี้นะครับที่ช่วยส่งเสริมอยู่นี้ก็ขอให้ องค์การมหาชนตำบลหนองแหนช่วยสนับสนุนดูแลให้เต็มที่ต้องขอขอบคุณท่านอย่างสูงด้วย บัดนี้ถึงเวลาอันสมควรแล้วก็ผมขอ เปิดงาน
สุวรรณคีรี
โครงการสืบสานวัฒนธรรมขึ้นเขาเผาข้าวหลาม งานประจำปีของวัดสุวรรณคีรีปีพศ 2567 และขอทุกท่านที่มาร่วมวันนี้ ปีนี้ปีมงคลขอให้ท่านและครอบครัวทุกๆคน
โอ้ย300เลย
สุวรรณคีรีครับ ได้ครึ่งทางแล้วเดินขึ้นครับนี่
634โอ้ยมันต้องไปทางนู้นแน่นอนเลยที่เขาถ่ายตรงนั้นอ่ะที่เก็บเวย์
โอ้โห ระยะทางอีกยาวไกล ไกลแล้วไกลแล้ว
กิ่งแม่งลงเลย
ฮะ โอ้ย
แสดงว่าพี่ฉุนไม่ได้อ่าน
ลงแล้วครับ
ไม่ไหวหรอกว่าไม่ลงก็เหนื่อย
ลงแล้ว มันจะแกวกๆหน่อยเพราะว่า เดี๋ยวลงไปไหน